ไอ้ห้าวเต้างับนิ้ว ตอนนี้ทำอะไรอยู่ <laughs> มานี่ดิห้าวอะ โอ้ขัดขืนเก่งนะเราเนี่ย ลงไปอุ้ยดูสายตามันสายตามัน ส่วนเจ้าหมอนี่ก็คือเจ้าจิปโปมเฮ้ยแฝดของเจ้าจิปปงนั่นเอง และจิปปงก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีพี่เบิ้มไหมเติมลงไป อ้วนๆอย่างนี้ไม่ใช่ใครเบียดอ่างนั่นเอง อุ้ยอบโอ่งทำไมมาสภาพเนี้ยลูก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาน้องกบมาเล่นน้ำอาบแดด ไม่ได้จะเอามาทำกบแดดเดียวนะ <laughs> แต่เราจะเอาน้องกบเนี่ยมาเล่นน้ำอาบแดด ก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเราอยู่แล้วหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะเอาน้องกบมาเล่นน้ำโดนแดดสักประมาณหนึ่งวันเป็นอย่างน้อย ก็คือการโดนแดดเนี่ยนะครับผมจะทำให้น้องกบเนี่ยได้รับธรรมชาติรับวิตามินจากแสงแดดนั่นเองอืมอุ้ยดูแต่ละตัวเริ่มคึกละเฮ้ยพี่เบิ้มนี่พี่เบิ้ม <laughs> เบียดอ่างก็เยี่ยวเอาใหญ่เลยเราเนี่ย <laughs> ตอนนี้นะครับผมเราจำลองเหตุการณ์ฝนตก ฉีดน้ำประปาใส่สักหน่อยทำให้น้องรู้สึกว่าเนี่ยมันเหมือนฝนตกแต่ไม่รู้อ่ะกลิ่นน้ำประปากับกลิ่นฝนมันคนละกลิ่นกันอยู่แล้วเนาะอือ มานี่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  <laughs> แต่วันนั้นเคยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเราฉีดน้ำอย่างเงี้ยกบมันร้องทุกตัวเลย มันร้องแล้วมันไล่ผสมพันธุ์กันอ่ะเอ้ย อาจจะได้ผลก็ได้นะฝนเทียมน้ำประปาอุ้ยเบียดอ่างอุ้ยทุกคนทุกคนทุกคน เบียดอ่างไปโดนอะไรมา เอาเร็วอ่างอ๋อไม่ใช่ละไม่ใช่ละ คาบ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 กบ <laughs> คาบกบคาบกบ <laughs> โอ้ยมันมีทุกตัวนี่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 อุ้ยน่ากลัวดูเหมือนเลือดเลยทุกคนเลือดเลือดแต่ไม่ใช่นะผมมันคือคาบกบและอึกบนั่นเอง เออเวลาที่น้องกบอึเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้ล้างนะครับผม มันจะแห้งแล้วมันก็จะติดขากบแบบนี้อืมอ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยละโอ้เล่นซะตกใจเลย เราไม่ได้ปล่อยให้น้องกบแบบว่าอยู่แบบนี้นานนะทุกคนผมช่วงนี้ไม่ได้ว่างนะเมื่อวานเนี่ยน้องกบอึนะครับผมอึช่วงเย็นไม่ได้มีเวลามาทำความสะอาดวันนี้ตื่นเช้ามาผมก็รีบมาทำอ้าวเฮ้ย พี่เบิ้มพี่เบิ้มอึ <laughs> วันนี้ตื่นเช้ามาก็รีบมาทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ได้เห็นแบบนี้โอ้ก็ถ้าอึแห้งติดก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับผม มานี่ดิจิโปม โปมมานี่ดิโปมโปมเนี่ยไอ้จิโปมเฮ้ยหยอโชว์หน้าตาหล่อๆหน่อยดิ เฮ้ยหน้าตาหล่อมากเลย <laughs> จิโปมนะครับแฝดจะจิป่งนะ จิป่งไปไหนนะฮะอยากเจอแฝดเราเปล่าโอ้ยขี้มันลอยเต็มบ่อเลยตอนนี้ อ่ะป่ง <laughs> ขี้พี่เบิ้มลอยเต็มบ่อเลยมานี่ดิอันนี้จิโปมนะครับเอ้ยป่งอันนี้จิป่งเออป่งอันนี้โปมเป็นไง ต่างกันที่สีสันนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกันนะ ความใหญ่ก็จิปมจะตัวใหญ่กว่านิดหน่อย แต่จิปงเนี่ยจะดื้อนะครับ ชอบกัด ชอบกัด ชอบ ชอบแบบสวบ สวบคนอื่น อืม ตัวนี้ก็ โดนเหมือนกัน <laughs> อบโอ่งป่ะ ว่าจะ ทำความสะอาดนะครับ พาน้องกบ ไอ้อ่าง พาน้องกบ อ่า อึ แล้วก็เทออกทำความสะอาดจนกว่าน้องกบ น้องกบเนี่ยจะอึเสร็จนะครับผม ก็จะปล่อยให้น้องกบเล่นน้ำไปด้วยเนาะ มา เทดีกว่าไหม เดี๋ยวผมหาจังหวะแป๊บนึง เทยังไงดีเนี่ย อึ โอ้ เอา ทุกคนผมขยับแป๊บ <laughs> ว่าจะเทออก เอ้ย นี่ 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 ประมาณนี้ได้ไหม เออ ค่อยๆ ค่อยๆ เอาน้ำออกนะครับผม แต่ว่ากบมันจะดื้อนะ ส่วนมากก็เทน้ำอย่างเงี้ย กบผมก็จะพุ่งออกถนนหมดแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้มันเพิ่งตื่นหรือเปล่า กบอาจจะเพิ่งตื่นนะครับ ก็เลยไม่ ไม่ดื้อเท่าไหร่ ว่าย พวกนาย พวกนายทำอะไร อี เอเล่ <laughs> โอเค เรียบร้อย โอ้ย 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 ห้าว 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 ห้าวยังไม่ตื่น ห้าวไม่คึกเลย ห้าวยังไม่ตื่นเดี๋ยวห้าวฮะ น่าสงสารห้าวนะครับ <laughs> เออ ผมกลับด้านแป๊บนึง เดี๋ยวมาฉีดน้ำ ฉีดน้ำใส่กบก่อน อ่า หรือมานี่ ไง เบียดอ่างมันอ้วนจริงๆเลยทุกคน โอ้ย ร้อนร้อน มาฝั่งนี้ดีกว่า เอ้า ขี้ เบียดอ่างขี้ โอ้โห เอา เอา รีบรีบ ก่อนหน้านี้ไม่ขี้อะลูกพี่เอ้ย พอเราเททำความสะอาดแล้วขี้กันจังเลย ฮะ งั้นเดี๋ยวรอเบียดอ่างขี้เสร็จ โอ้โห เบียดอ่าง เบียดอ่างขี้เสร็จเดี๋ยวเราจะเทออกอีกนะทุกคน ก็จะทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์นึงเนี่ยเราแบบสิ้นเปลืองน้ำสักประมาณแบบครั้งหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ <laughs> เป็นการเอาน้องกบมาอึ เป็นการฝึกด้วยนะ บางทีแบบว่าเออไม่อยากให้กบอึในกล่องในอะไรอย่างเงี้ย โดนน้ำมีแดดกบอึแน่นอน นะครับผม แต่กบต้องสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ ไอ้จอ ฉีดน้ำ ฉีดน้ำ ส่วนมากก็มีแต่ขนไก่ ขนไก่แล้วก็ ปีกแมลง ปีกแมลงสาบดูเบีย อ่า เพราะว่ามันกินแมลงสาบดูเบียและกินไก่เยอะ กบผมก็เน้นไก่แมลงสาบแล้วก็มีหนูเสริมบ้างนะครับ มีกุ้งบ้าง นานๆทีก็เดือนนึงกินกุ้งครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นานๆที เอ้ย เอ้ย อ่า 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 เท เท เทน้ำ ชื้อมาค่อยๆ เนี่ย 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 มันเริ่มแล้ว ฉีดไปด้วย ฉีดไล่ไปด้วย ขี้เบียดอ่างเนี่ย เยอะ เยอะกว่าของอบไอ้พี่เบิ้มตอนแรก ใช่ไหม เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว โดดไปแล้ว โอ้ย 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 เอา เอา อือ โอ้หนักเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ไปหมดแล้ว อ่าอึ๊บ อุ้ยโอ้ยแป๊บนึง อ่ะ โอเคมา มาจับกบจับกบเข้าบ่อ ไม่จิปง ไล่จับมัน <laughs> ไปไหนอ่ะห้าว ไอ้ห้าวเดินจะเดินหนีอ่ะเราต้องจับตาดูมันไว้อ่ะ ไอ้ห้าวเอ้ย มามาห้าวมานี่นี่ห้าวไอ้ห้าว ไป แบบร้อนว่ะทุกคน แดดแรงเหมือนกันนะวันนี้ เล่นน้ำแบบนี้นะครับเราก็ต้องดูนะทุกคนดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราจะปล่อยให้กบโดนแดดแบบนี้ตลอดไม่ได้นะครับผมต้องมีแบบครึ่งแดดครึ่งร่มให้เขาอยู่ อ่าร้อนก็เข้าร่มอยากอาบแดดให้สดชื่นก็ออกมาโดนแดดได้อารมณ์ประมาณนี้ แดดนะครับดียังไงก็ ฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียได้ดี นะครับแล้วก็ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเนาะเขาก็ต้องต้องการแดดอยู่แล้วใช่ไหม อ่าเป็นวิตามิน <laughs> วิตามินทางธรรมชาตินะครับผม เอออุ้ยสวยนะเนี่ย เอาว่ายน้ำว่ายน้ำลูกพี่ ส่วนมากนะครับกบผมน่ะ มันจะเป็นแบบ เหมือนเราฝึกมาแล้วแหละฝึกมาถ้าเป็นแบบตอนเด็กก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกแต่ว่าพอโตมาแล้วเนี่ย จะรู้ช่วงที่ขับถ่ายเราจะรู้เองแหละเราไม่ได้ฝึกหรอกไม่ได้ฝึกเขาหรอกแต่เราจะรู้ช่วงที่เขาขับถ่าย การฝึกให้กินอาหารพร้อมกันเขาก็จะขับถ่ายพร้อมกันได้เล่นพร้อมกันได้อาบน้ำพร้อมกันอารมณ์ประมาณนี้อ่ะอ่ะอ่ะไอ้นี่ขี้อีกแล้ว เฮ้ย จิปง ไอ้จิปงขี้อีกแล้วทุกคนแต่ว่าทำไม <laughs> ออกมาแบบนี้เออเอารีบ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 เลยรีบรีบเลยรีบรีบเบ่ง รีบรีบเบ่ง จะได้เทอ่ะเอ้ยห้าว ห้าวก็มีอะไรโผล่ ในห้าวมีอะไรโผล่ออกมาพวกนายว้าจ้าเอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยห้าว <laughs> ไม่นะห้าว <laughs> โอ้แบบนี้อันตรายนะทุกคนต้องรีบเทต้องรีบเทเพราะว่ามันเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบเนี้ยกบมันจะกินกลับไป ตัวอื่นเห็นอาจจะคิดว่าเป็นแมลงอะไรเงี้ยเอ้ยพญานาคมาจากไหนอาจจะกินเข้าไปนะอันตรายฉะนั้นแล้ว ถ้าเจอแบบนี้รีบเอาออกรีบหยิบออกหรือไม่ก็รีบเททิ้ง <laughs> โอเคเทดีกว่าเทดีกว่าไม่หยิบไม่หยิบมาเออโอ้โหอ่างอ่างโอ้ไปแล้วไปแล้วเออเจาะเออเจาะโอ้โห อ๋อกระโดดไม่ห่วงพุงเลยกระโดดไม่ห่วงพุงเลยแต่ละตัว ไปแล้วไปแล้วทุกคน ย่อยย่อยย่อยเจาะเจาะ เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วแบบ หมดหมดแล้วล่ะตอนนี้ก็ เก็บเข้าแล้วก็ ให้เล่นน้ำนะครับผมถ้าเกิดเราไม่อึก็จะปล่อยให้เล่นน้ำละ แต่ถ้ายังอึอยู่ก็เทเรื่อยๆนะครับ เราจะพยายามไม่ให้น้องกบเนี่ยแช่อึนานอืม ถ้าแช่นานก็ ไม่รู้อะรู้สึกไม่ดี อ่า จิปูม จิปูม ไอ้ปูมเอ้ย ไอ้ปูม อืม ล้างขี้ หย่อ นี่ นี่ ทำฝนตก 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 <laughs> นี่ ตัวดื้อก็ดื้อจริงๆนะ ตัวขี้เกียจก็ขี้เกียจจริงๆก็แล้วแต่นิสัยเนาะ นิสัยของกบแต่ละตัว เขาก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละ เป็นแบบแล้วแต่โชค ใครซื้อกบโดนตัวดื้อก็ดื้อไป <laughs> โดนตัวขี้เกียจก็เครียดไป ขี้เกียจนี่ขี้เกียจจริงนะ ขี้เกียจยันกินน่ะ เออ บางทีแบบ เฮ้ย ทำไมกบไม่กินอย่างเงี้ย กบขี้เกียจ ขี้เกียจกิน คือเพียงพอแล้ว อารมณ์ประมาณนั้น หรือไม่ก็ป่วย มีอยู่สองอย่างนะครับผม เพื่อนๆถามว่ายื่นโอไปไหน ยื่นโอไม่ได้ไปไหนนะครับ ยื่นโออยู่นี่แหละ แต่ว่าไม่ค่อยเอามาถ่าย ส่วนมากจะแยกถ่ายนะครับ ยื่นโอ เพราะว่าน้องมักจะโดนรุ่นน้องรังแก ยื่นโอโดนจิ๊บป่งรังแกทุกคน โดนจิ๊บป่งกัดนะ ใช่ไหมห้าว เออ เราก็เลยต้องแยกนะ เนาะห้าวเนาะ มา ไอ้ห้าว เออ น่ารัก น่ารักนะครับผม ก็เลยต้องแยกยื่นโอช่วงนี้ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน วันนี้เรามานั่งดูน้องกบเล่นน้ำแล้วก็อาบแดดกันเฉยๆนะครับผม วันนี้เป็นวันแบบผ่อนคลายด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมกับ อ่า น้องกบต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเด้อทุกคน บ๊ายบาย <laughs> โอ้ย เบียดอ่างเอ้ย ดูดู นี่ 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 <laughs> ไป